สำหรับฉากต่อไปจะพาพี่น้อง พบกับเพลงผู้นำทีมงานเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ ออกกันตั้งแต่ฉากสองครับให้พี่น้องชมกันตลอดท้องเรื่องเลยครับนี่ หายากนะครับเพลงผู้นำทีมงานที่จะออกกันหัวค่ำมีแต่บางคณะพอจะออกก็ห้าทุ่มหกทุ่มเลยครับนี่ฟังเสียงร้องซะเลยครับ
สิบนิ้ว ขอกราบงาม สอนนามขอความศรัทธา มาแล้วมาแล้วแม่จ๋า ขอความเมตตา สอนรามคืนนี้ น้ำเพชรก็มา นายนา เชิญมาติดตาม เชิญท่าน มาชมความงาม
เสียงปรบมือคือกำลังใจครับพี่น้อง
ตอนเริ่มนั้นนำ แสดง
รักสอนรามอย่าลืมโหวตให้กับเพลงสอนรามครับพี่น้องเป็นหนึ่งสามหกต่อด้วยสี่หกสี่เก้าตองแปดครับ นี่ พร้อมด้วยน้องโบนัสนะครับ ติดตามไปแล้วครับ
มนต์รักเป็นผู้นำแถว ดวงแก้วร่วมรักร่วมแรงแก้วใส ไม่ไรแสง คุณชอบแสดงประแสงมี เชิดชู ผู้ มาชม ให้ความนิยมให้ความปราณี ไม่ลืมไม่ลืมความดี พระพี่ที่น้องพี่ นะ
ผู้สมัครเข้าประกวดทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ท่านนะครับ นี่ครับพี่น้องก็ขอฝากชื่อของพระเอกสอนรามไว้ด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวโชว์ความสามารถครั้งต่อไปก็คงวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมครับ
สอน รามจะจำใส่ใจ จะแขวนมาลัยไว้ บูชา จะนั่งจะนั่งภาวนา เจ้าของมาลัยขอให้เจริญ ให้มีเงิน มาน้ำเนืองนองเพชรทอง หลั่งไหล มาเธอ มีทรัพย์นั่งนับจน เงิน ของเงินจงงอกจงงาม
นี่ครับคือความสามารถของสอนรามครับ ทั้งรำทั้งร้องครับ ถ้าถ้าดูนั่งเฉยๆต้องดูไอ้ตัวเล็กนี่ครับ
งอกงามให้ร่ำให้รวยผู้อำนวย มีชื่อลือนาม ไม่ลืมไม่ลืมสอนราม อุปถัมภ์สอนรามอีกคน สอนรามจะไม่ลืมคุณ ทำจุน สอนรามไม่จน จะบวชเพื่อสร้างกุศล ผู้คนจะบวชแทนบุญ ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับมอบให้กับพระเอกสอนรามของเรา ขอบคุณพี่สาวครับก็ติดตามเป็นกำลังใจกันอยู่ตลอดนะครับ ขอเวลากันสักนิดนึงครับ ตัวเล็กจะร้องไหลเปล่า หนูไปเนี่ยจะร้องไหลเปล่าหรือเราจะนั่งเฉยๆอ้าวส่งเสียงนิดนึง
ชื่อโบนัส
ให้ดังๆหน่อยดังๆร้องใหม่ขึ้นใหม่ เดี๋ยวไปเอารางวัลก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาลอง ขอบคุณครับสำหรับพี่สาวที่มาจากพระรามห้านะครับ
มา
มอบรางวัลนะครับให้กับพระเอกสอนรามนะครับ และก็น้องโบนัส อาหนูด้านหน้าเวทีครับขอบคุณพี่สาวนะครับมาจากบ้านหอมศิลป์ ฉะเชิงเทรานะครับ ขอเวลากันสักนิดนึงอ่ะโบนัสรับรางวัลก่อน เวลากันสักนิดหนึ่งนะครับกลับขอบคุณอย่างสูงนะครับสำหรับเจ้าของรางวัล ที่มอบให้กับพระเอกผู้นำทีมงานของเรา
ข้าพเจ้า ในนามพระราชบุตรสิงห์เพชร ผู้ที่ฟ้าส่งให้ลงมาเกิด เป็นสายเลือด ของพระบิดาแสงไกรเพชร เราสิงห์เพชร
เออไม่สัก
ชอบกำดาบจับพวนเป็นชีวิตจิตใจ และที่สำคัญภายในวันนี้ คำสั่งของพระบิดา สั่งให้ทหารทุกคนเข้าเฝ้าเราสิงห์เพชร เป็นเวลาสามโมงเช้า ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว
พบกับดาวตลกน้องเต่าครับรับบทเป็นเจ้าหมื่น
และพวกมัน หายหัวไปไหนกันหมด
ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะ
อ้าวไอ้เมิน มึงมาเข้าเฝ้ากูแล้วเหรอ
แน่นอนพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันจะมาก่อนใครตลอด
กูอยากจะรู้ คำสั่งพระบิดา สั่งให้ทหารทุกคน
ขอลากันสักนิดครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเด็กจากนะครับพร้อมด้วยบัตรสิ่งพี่น้องชาวดอนเมือง
ขอบคุณค่ะ
พี่น้องชาวรังสิตนะครับ ก็ติดตามมาอยู่ตลอดครับตั้งแต่ ศรรามน้ำเพชรได้ก่อตั้งเป็นคณะมาเลยนะครับก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงครับ เดี๋ยวถึงวันลอยกระทงเดือนพฤศจิกายนนี่ก็ครบเก้าปีนะครับ ที่ศรรามตั้งเป็นคณะศรรามมานะครับ ขอบคุณสำหรับเจนัทปเลียมนะครับมาจากบางบัวทองจังหวัด นนทบุรี มอบรางวัลให้กับหลานชาย ขอลากันสักนิดหนึ่งนะครับก็จะขอกราบขอบคุณสำหรับพี่น้องนะครับที่ให้ความรักความเมตตา ต่อทีมงานของศรรามน้ำเพชร ด้วยดีเสมอมานะครับ ชมการแสดงกันต่อเลยครับพี่น้อง
แต่กูอยากจะรู้ คำสั่งพระบิดาแสงไกร สั่งให้ทหารทุกคน ขึ้นเฝ้ากูสิงห์เพชร กี่โมงวะ
พงสั่งให้ทหารทุกคน ขึ้นเฝ้าพงตอนสามโมงเช้าพระเจ้าค่ะ
สามโมงเช้า มึงก็ตอบ แล้วมึงมาเข้าเฝ้ากูกี่โมงอะ
สามโมงห้านาทีพระเจ้าค่ะ
สามโมงห้านาที
สามโมงห้านาทีรับโบนัสไปหนึ่งดอก
นี่คือโทษของมึง จากกูสิงห์เพชร ผู้ที่ฟ้าส่งให้ลงมาเกิด
โชงไม้ที
ของพ่อมึงสิ
โชงพ่อ
พ่ออะไร ไปพ้นหน้ากู
แอคจัง ไอเยินแอคจัง กูหาพวกก่อนแล้วเจอกูแน่ก่อน
เฮ้ย
นึกว่าเจ้าไม่มึง
เฮ้ย ไอ้หมื่น
เก็บมาจากพงมาเอ้า
อะไรมึงเดินวนอะไรพวกมึงเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
มึงทำอะไร
กูเดินหามึงเนี่ยไปไหนมาเนี่ย
เอ้ากูจะมาขึ้นเฝ้าพระองค์เนี่ย
เราจะมาขึ้นเฝ้าพระองค์
เออ
เฮ้ย
อะไร
นี่มึงรีบเข้ามาเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้กำลังอารมณ์ดีเลย
เฮ้ยพอพออารมณ์ดีเหรอวะ
เออ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ลุง วันนี้อารมณ์ดีเมื่อกี้ที่กูไปขึ้นเฝ้าพระองค์อารมณ์ดีไปสั่งอาหารมาให้กูกิน
เออ
อาหารเช้า
เดี๋ยวกูมา ครับ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับที่มีรางวัลให้กับดาวร้ายพระรอง น้องเจม เป็นฉายาของเขา
อะไรพระรองอะไรพวกมึงเนี่ย
เออนี่โอ้
อะไรต่อ
ขึ้นเฝ้าวงได้ เออขึ้นเฝ้าเขา
เออ
เขาเลี้ยงเบรกฟาสต์กู
เฮ้ย อะไรวะเบรกฟาสต์
อาหารเช้า
เป็นยังไงวะ
เบรกฟาสต์อาหารเช้าไม่รู้เรื่องหรอ
อ๋อแล้วอาหาร
เออ
เออกูงงเลยมึงพระรอง